เครื่องใหญ่นี่นะถ้าคนเอาไปใช้รู้จัก พลิกแพลงเนี่ยมันโอ้โหมันมหาศาลเลยนะ
เจ้าค่ะ
เหมือนกับว่าสมมติยกตัวอย่างเช่น อันนี้เครื่องเล็กนี่ก็ใช้ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำเนี่ยก่อนที่จะเราจะเอาไปใส่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เรา MSR มาซะก่อน
อือฮึ
น้ำเนี่ยที่เราจะใส่เครื่อง MSR ไว้ใช่ไหม
อือฮึ อือ
แล้วก็ MSR เสร็จอุอากาสะนะมะพะทะนะมาอุอากาสะนะมะพะทะนะมาอุอากาสะนะมะพะทะนะมาอุเสร็จใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วอาจจะสอดแทรกอะไรลงไปอีกก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
ในน้ำนั้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ปล่อยน้ำนั้นลงไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทีนี้น้ำนั้นอ่ะมันก็จะไปเพิ่มพลังงานของ ไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วเอาน้ำของเก่านั่นแหละ พอ3 วัน4แล้ว2 วัน 3 วัน 5 วัน ถ่ายน้ำออกมา แล้วก็เอาน้ำนั้นอ่ะมา MSR เหมือนกับเสกคาถาลงใหม่ๆอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างนะยกอย่างเสกใหม่ๆไอ้น้ำเก่าที่มันเสกแล้วเนี่ยมันก็โดนพลังงาน
คาถา คาถาเก่าก็ออกมาอือฮึ
ควอนตัมเนี่ยชาร์จ ลงมาอีกใช่ไหมมันก็ออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็มาชาร์จไอ้ตัวใหม่แล้วอัดชาร์จไปทีนึง
ค่ะ
ถ้าสัก 2-3 ครั้งนี่
ค่ะ
น้ำเนี่ยลองเอาไปดื่มดู สมมุติว่าเป็น
อืม
สมมติว่าคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ลองดูว่าเราโปรแกรมเรื่องของอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็ไป ดึงดูดพลังงานเข้ามาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นี่ตลอดน้ำมันก็ชาร์จพลังงานไอ้ที่ไปบำบัดตรงเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราออกมาแล้วเราก็โปรแกรมบำบัดตรงนี้ แล้วมาผสมกับน้ำอีกทีนึงแต่เราจะผสมเราจะไปชาร์จเกิน3 ครั้งไม่ได้นะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจุดอิ่มตัวของการที่เขาจะชาร์จจะจำ จะอะไรต่างๆเนี่ยมันได้แค่นั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเกินจากนั้นมันไม่มีประโยชน์
เจ้าค่ะ
เหมือนยาเนี่ยบางยาชนิดอะเรากินกันไปเนี่ย กินเกินโดสแต่มันไม่มีประโยชน์อะ
เจ้าค่ะ อือฮึ
เพราะร่างกายเรารับได้แค่นั้นไอตัวน้ำก็เหมือนกันจุดอิ่มตัวของพลังงานก็ได้แค่นั้น
เจ้าค่ะ
ใส่พลังงานลงไปอีกเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้น
เจ้าค่ะ
เหมือนนักบอลน่ะ ที่เขา อัดฉีดอ่ะ ไอ้ก็เนี้ยเอาอัดฉีดนักบอล อัดฉีดไป ล้านหนึ่งเอา ให้ชนะ
เจ้าค่ะ
เอาล้านหนึ่งไม่ชนะอัดฉีดไป2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
5 ล้านอ่ะโอเคชนะ
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้คนเล่นอ่ะพอจะอัดฉีดต่อ
ก็ได้แค่นี้เนาะ
อีกรอบนะ มันอัดไม่ไหวแล้วไอ้คนก็เหนื่อยแล้วแรงก็มีอยู่แค่นี้จะทำยังไงก็มีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อืม เจ้าค่ะ
อัดไป100 ล้าน1,000 ล้านยังไงมันก็ไม่ชนะหรอก
ได้เท่านี้
เพราะไอ้แรงของคนมีอยู่แค่นี้
เจ้าค่ะ
นอกจากว่ามันไปเอาพลังมาจากต่างมิติใช่ไหมเอามาเพิ่มอีกอะ
เออเออเออใช่ใช่
อันนั้นช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
เอาก็คุยกันไป
อ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์สรุปคือตอนนี้ก็คือว่า
ก็
เราจะเปลี่ยนน้ำกัน3 วัน5 วัน7 วันอันนี้ตามอัธยาศัยเนาะแล้วเสร็จปุ๊บ
ตามอัธยาศัยเปลี่ยนทุกวันก็ได้
เปลี่ยนทุกวันอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนทุกวันเนี่ยมันก็โปรแกรมสมมติว่าเราต้องการน้ำเนี่ย
สมมติว่าเชแตมชอบตัวต้องการความเข้มข้นของหนึ่งขวดใช่ไหมเชแตมก็
เอาไปให้คนใดคนหนึ่งสมมตินะ
ล้างหนึ่งครั้งแล้วเราก็ได้น้ำมาแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เอารอบเนี้ยแหละไปเติมอีกรอบหนึ่งให้เป็นเติมทั้งหมดสามรอบแต่ในขวดนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
แต่ก่อนเติม เราก็ MSR อุอากาสะสมมติว่าอุอากาสะ
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือว่าเราสมมติว่า
เจ้าค่ะ
ตอนเนี้ย รู้สึกมีอาการไข้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ จะป่วยนานๆมากๆนะนี่ที่พูดนี่มาสเตอร์ก็
ค่ะ
อาการเจ็บคออยู่นะเนี่ยแต่ว่าเร็วหายเร็วไหม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนี่ยปั๊บเดี๋ยวก็จะหายแล้ว
เจ้าค่ะ
มันเร็วมากๆนะ
เจ้าค่ะ
ดังนั้น เราก็ สมมติเรา สมมติว่าปวดขา
เจ้าค่ะ
ปวดขามากเลย
เจ้าค่ะ
วันนี้เราก็MSR
อุอากาสะ
ปวดขาหายขอให้หายปวดขา
เจ้าค่ะหาย
อุอากาสะเรานำมาภาษาก็ได้เพราะว่าอุอากาสะนี่มันคาถา